สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งผักกระถินอเมริกาเด้อจ้า นี่เพิ่นเก็บมาจากอเมริกาสดๆ เลยเด้อจ้า เก็บเอามาฝากเมื่อวานนี่ นี่ ก็จะได้มากินกับส้มตำนี่จ้ะ ผักกระถิน ผักกระถินอเมริกาจ้า มาจ้ะ กินกับส้มตำกันเด้อจ้า มาจ้ะพี่น้องกินข้าวกันจ้ะ กินข้าวกับแกงอ่อมหมู ใส่ลูกฟักน้อย ใส่เห็ดหอม ส้มตำ มันแดดมองบ่ค่อยเห็น อันนี้ ผักกระถิน เก็บในอเมริกา เขาเก็บมาฝาก บ่ได้ไปเก็บเอง ผักกระถินพอกระเทิน มันเริ่มสิแก่หมดแล้ว แต่ว่ามันสิแก่พอกระเทิน ฉีกกินเม็ดก็ฉีกกินบ่ได้ ผักแพวปลูกเอง เคี้ยวบ่แหลก ผักกระถินพอกระเทิน มาพี่น้อง เก็บเขาเพิ่งส่งมาให้ ใบร่วงหมดละ พอดีพี่คนไทยเพิ่นไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ เพิ่นก็เลยเก็บมาให้ เพิ่นบอกว่าหลายหลาย บักขามก็มี เพิ่นบอกว่ามันเป็นเมืองนอน เมืองฮ้อน เหมือนคือบ้านเฮา เพิ่นเลย เพิ่นไปเห็น เพิ่นเก็บมาให้ เพิ่นบอก โอ้ย หลายคัก เป็นป่าคือบ้านเฮาแหละ เพราะอากาศมันฮ้อนเนาะ บ่คือเมืองนี่เด้ นี่อากาศหนาว เมื่อเช้านี่ก็หิมะลง บ่แม่นหิมะดอก บ้านเขาบ่เอิ้นหิมะ เขาเอิ้นน้ำค้าง น้ำหมอก น้ำหมอก เป็นน้ำหมอกแข็ง บ้านเฮาตำส้มตำขายก็สั่งซื้อเม็ดผักกระถินมาตำใส่ส้มตำ แซ่บ หลังบ้านมีอยู่ แต่บ่ได้ไปแกะ ต้องซื้อเขา ที่ตอนที่ตำส้มตำขาย ตำส้มขายก็ขายดีเด้ ถ้าไปประกวดตำส้มตำ มาได้ที่ 3 เกือบตกรอบ ได้ที่ 3 ก็เลยมาตำส้มตำขาย ขายดีดี ขายอยู่ตลาดนัดก็ขายดีคือกัน บ้านเฮาตอนนี้ส้มตำดังเนาะ ขายส้มตำ ผู้ใดตำส้มตำมีฝีมือหน่อยหนึ่ง ถ้ามีตรงที่เปิดขาย มีตลาดนัดลง ไปขายเลย กิจการส้มตำ มีตำไทย ตำป่า ตำมั่ว ตำแมงงองแงง ตำกระดอกกระแดก ตำขายได้เลย ทำเลย ฝึกใส่เขา ลูกค้าสั่งแบบไหนก็ตามเลย ใส่พริกขนาดใดก็ใส่ตามไปเลย เราบ่ต้องหวงเครื่อง ถ้าหวงเครื่องปุ๊บ ลูกค้าเขาก็จะไม่อยากจะเข้าละ เขาก็บอก อุ๊ย ร้านนั้นหวงเครื่อง ขอใส่นี่หน่อย ใส่นั่นหน่อยก็ไม่ได้ ใส่ไปเลย เฮาก็เก็บเงินตามที่เขาสั่ง ใส่หยังแน่ เฮาก็ซัดไปเลย คนที่เขาสั่งนั่นสั่งนี่ เขาก็คือเขาต้องการจ่ายอยู่แล้วล่ะ เขาไม่หวงอยู่แล้ว เพราะเขาอยากจะกินแบบไหน บางคนก็ใส่มะนาวเปรี้ยวๆ หน่อยนะคะ ใส่พริกเพิ่มอีกหน่อยนะคะ ใส่นัวๆ เลยค่ะ จัดเลยไปเลย เขาสั่ง ไม่ต้องพูด อุ๊ย อย่าใส่เยอะ อุ๊ย มะนาวแพง อุ๊ย พริกแพง เพิ่มอีกแน่ แค่พริก 5 บาท เราเป็นคนชอบแม่ค้า ชอบขายของ อยู่ไหนก็เป็นแม่ค้า มาอเมริกายังมาเป็นแม่ค้า เป็นแม่ค้านั่นดี ถึงเราไม่มีความรู้ เขาบอกว่าอย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา 5 บาท 10 บาทก็เอา มันก็เงิน สมัยก่อน ไมโครโฟน เราก็ยังขายของ แม่ทำขนมจีนให้ไปขาย ทำขนมทอดข้าว เมื่อก่อนพ่อทำขนมจีนน้ำยาอร่อยอร่อย แม่เป็นคนที่บีบเส้น พ่อทำน้ำยาขนมจีน พ่อต้มไก่เป็นตัวแล้วพ่อก็ฉีก ฉีก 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 เสร็จแล้วก็สับ สับแล้วก็มาตำ มีรถก็คันห่างๆ คันห่างๆ โซตุกดูๆ เบิ่งเนี่ยใบมันร่วง <laughs> กินข้าวคนเดียว สามีไปซื้ออาหาร ไปซื้อของมาไว้เตรียมขายพรุ่งนี้ เอาเม็ดแก่ๆ เนี่ยไปหยอดปลูก พอกระเทิน แค่นี้ก่อนเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า